มาอีกหนึ่งคู่ค่ะนะคะหมากคิมนี่นะคะ ก็ครบรอบ แปด ปีนะคะ
โอ้ย
ยังหวานยัง้ชื่นยังหอมยังหวานยังแบบอู้
โอ
โอ้
ยน้ำตาลเนี่ยนะคะ
ย
ต้องบอกเลยนะคะขมกันไปเลยถ้าเห็นคู่นี้โพสต์รูปแต่ละรูป
อืม
ล่าสุดนะคะ ก็ต้องบอกว่าควงแขนกันนะคะ
ค่ะ
ไปดินเนอร์โรแมนติกมากๆ นั่งกุมมือกันโดยที่หมากเนี่ยเป็นคนโพสต์ภาพให้เราได้เห็นภาพหวานๆแล้วก็แคปชั่นว่า it's good hand เท่ากับ now
อ่า
อืมอันนี้สั้นๆได้
อ่ะแปลว่าอะไรคะคุณขา
ก็เขาก็ไม่ได้บอกคำแปลคำแม่นะคะ
อ๋อ
แต่เป็นภาพที่ประทับใจอบอุ่นนี่ภาพนี้นะคะ จับมือกันแบบนี
มือไง หมายถึง้ว่ามือเนี่ย
หมายถึงมือเนี่ย
มันเลิศมากเลยค่ะคุณคะ
หมายเขาคงอยากจะบอกว่า
อย่างเงี้ยเหรอ
มือที่เขากุมเนี่ยเป็นมือที่แบบให้ความเออมือที่ดีที่สุดมือที่ให้ความรู้สึก่ดีๆกันมาตลอดระยะเวลาแปดปี
มือที่ดีที่สุด ใช อืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วคอมเมนต์ก็แบบอู้ยเข้ามากันแบบว่า
ใช่
โอ้โห แบบเขาเรียกอะไรอะเห็นด้วยนะ หวานไปไหมจนกระทั่งล่าสุดโบเบญจวรรณนะคะ ก็เข้ามาโพสต์คอมเมนต์แซวว่าแม่
อืม
แล้วจะเอาเออแล้วจะให้แล้วจะให้ไอไปทำอะไร แล้วก็มีเครื่องหมายตกใจหนึ่งอัน เครื่องหมายคำถาม
อืม
แล้วก็บอกว่าถ่ายรูปนี้ ฮ่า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 
ให้ไปถ่ายรูป
เอออารมณ์อะไรอย่างนั้น
อ๋อ
ให้
อ๋อ
อะไรอย่างนั้น
ไปถ่ายรูป
หรือว่าคุณโบเบญจวรรณเนี่ยไปด้วย
ไปด้วย
ไปเป็นคนถ่ายรูปให้แน่เลยโบก็เลยมาเม้นแบบนี้ตอนแรกเราไม่เข้าใจ
อืม อ๋อเหรอ
ตลก
อ๋อ
เอาไปด้วย ให้ไปทำอะไรให้ไปถ่ายรูปไงคะโบ
อ๋อ
อ๋
เออ
เออฉันจะให้ยังไงฉันกำลังหวานกันอยู่นี้อย่างนี้เหรอไม่ได้
อ
<laughs> เออจริง
เออ เออเออ
เออจริงเพราะฉะนั้นเวลาเราไปกับแฟนหรือว่าเวลาเราไปกับผู้ชายเวลาเรานัดออกเดทกันเนี่ย
เออ
อืม
ต้องชวนเพื่อนไปด้วยสักคนหนึ่ง
เออ
ให้มันถ่ายรูปให้คุณนี่เป็นเทคนิคนะ
จริง ถูก
เหรอ
อย่าไปกันสองต่อสอง
จริง ปกติไปคนเดียวก็มีขาตั้งกล้อง พร้อมรีโมท
เออได้
ว่า
หรือไม่งั้นเอาโทรศัพท์ตั้งตั้งเวลา
เออได้ หรือไม่เอาเป็นแบบ
แล้วก็ทำมืออย่างนี้เหมือนมีคนกอดเรา
ยังไง
เออได้อยู่
เหงาป่ะเอารูปมาหรือเปล่าวันนี้
ฮะ ลูกมาพรุ่งนี้
เออ
โอเค
หรือว่าเป็นแบบนี้ดีเอาเป็นทีม production เลยเวลาเราไป
ยังไงฮะ
เออ
จะออกเดทผู้ชายใช่ไหม
โอ้ย
อืม
เรามีทีม production ใหญ่โตอลังการประมาณแบบ
โอ้ย
อืม
ยี่สิบคน
อืม
จริงจังอะ
เซตไฟจัดไฟตั้งกล้องแล้วก็มีแสงสีเสียง
แม่ไม่ไหว
sound พร้อมสับ
อืม
แม่มัน
ได้ไหม
ไม่ได้
เอาเหรอเยอะไปเหรอ
อืม
มันเยอะไปแม่มันอ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกฝั่งตกใจ
าย
เอาอย่าง
เออ
ต้องค่อยๆถ่าย
นี้ดีกว่าใช่เอาอย่างนี้ดีกว่าคุณ
เออ
ยังไง
ในฐานะรายการเม้าท์มันส์โชว์เนี่ย
ค่ะ
คุณคิดว่า
อืม
คู่ของหมากคิมเนี่ย จะแต่งงานกันในเร็วๆนี้หรือไม่
โอ้ย
อืมเอาหมากเขาออกมาพูดแล้วว่าเขาก็มีคุยคุยกันอยู่
อืม ค่ะ
ไม่เร็วๆนี้ไม่เร็วๆ
รอลุ้นกันปีหน้า
นี่
นี้
เออรอลุ้นกันปีหน้าหมากว่างี้
ก็ปีนี้เหลืออีกแค่ไม่กี่วันแล้วไง
เออ
เราก็ลุ้นต่อ
ปีหน้าฉันว่าปีหน้า
ปีหน้าปีหน้า
ปีหน้า
ฉันว่าไม่ใช่ปีหน้า
เขาเขาบอกแล้วหมากพูดแล้วว่าเดี๋ยวลุ้นปีหน้า
หรอ
ปลายปีนะ
ก็ยังโอเคก็ยังถือว่าอยู่ในปี
ก็แล้วแต่เขา เ
เออ
หน้า
เอ
ออ
ฉันว่าเออปีหน้าแน่เลย
อ ก็ได้นะ
สองพันยี่สิบสอง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนคือแปดปีใช่ป่ะกับปีหน้าคือก็เก้าปีป่ะ
เก้าปี
กระปืออืม
อุ้ย
แปดปีก็จะไปเจ็ดปีเหรอคะ
เลขดีเลขดี เออ
แปดปีก็ต้องไปเก้าปีสิคะ
กำลังคิดว่าแบบ โอ้ยถ้าเก้าปีก็เข้ากับอีกคู่หนึ่งเลย
อืม
อ่าไม่เป็นไรฉันมองว่าตัวเลขอ่ะไม่ไม่ได้มีผลกับเรื่องของความรัก
นะอุ้ยต้องลุ้นนะต้องลุ้นไหม เนาะ
อืม
แต่ว่ามันเป็นความเข้าใจมันเป็นความปรารถนาดีให้กันและกันมากกว่าก็ขอให้ทั้งคู่เนี่ยมีความรักที่มั่นคงนะ Happy
อืม จ้า
อืม
Anniversary นะจ๊ะ
จ้า